ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID SHMQ0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ การสร้างพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม เป็นที่ค่อนข้างจะเชื่อได้ว่า เจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โต ท่านสร้างสมเด็จวัดระฆังของท่านไปเรื่อยๆ จนท่านอาจจะมีการดูฤกษ์ เป็นกรณีพิเศษ แล้วท่านก็สร้างขึ้นมาท่านมีกำหนดว่าจะสร้างกี่องค์ ท่านก็สร้างขึ้นมา แต่มั่นใจว่าท่านไม่ได้สร้างครั้งละมากๆ เพื่อไว้แจกนานๆ วันไหนที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จกำหนดจะสร้างพระ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จก็จะเอาปูนเอาส่วนผสมต่างๆ มาตำได้ เนื้อพระสมเด็จมาก้อนหนึ่ง แล้วปั้นเป็นแท่งสี่เหลี่ยม ตัดเอาเป็นชิ้นๆ ในสมัยก่อนเรียกว่า ชิ้นฟัก แล้วนำเนื้อสมเด็จชิ้นฟักวางลงในที่แม่พิมพ์ นำเอาแผ่นมาวางทับด้านหลังของพระสมเด็จวัดระฆัง แล้วใช้ไม้หรือของแข็งเคาะที่ไม้ด้านหลังเพื่อไล่ฟองอากาศ แล้วกดให้เนื้อพระสมเด็จแน่นพิมพ์ จึงจะเอาไม้แผ่นด้านหลังออก จึงปรากฏรอยกระดานบ้าง รอยกาบหมากบ้าง ด้านหลังของพระสมเด็จวัดระฆัง กลายเป็นจุดสำคัญ และเป็นหัวใจของการดูพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม เมื่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จได้กดพระบนพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ท่านเจ้าประคุณสมเด็จก็จะตัดขอบพระเป็นรูปสี่เหลี่ยม โดยใช้ตอกตัดตอกไม้ไผ่ที่ใช้จากสารท่านเจ้าประคุณสมเด็จ ไม่ใช้มีด เพราะเป็นพระไม่ควรใช้ของมีคม วิธีตัดตอกนั้นตัดจากด้านหลังไปด้านหน้า โดยเข้าใจว่าในแม่พิมพ์พระสมเด็จที่เป็นหินชนวนนั้น จะบากเป็นร่องไว้สำหรับนำร่องการตัดตอก เพราะพระสมเด็จวัดระฆังบางองค์ที่ขอบมีเนื้อเกินจะเห็นเส้นนูนของร่องไว้ให้สังเกต การตัดตอกพระสมเด็จวัดระฆังจากด้านหลังไปด้านหน้าจึงเกิดร่องรอยปรากฏที่ด้านข้างขององค์พระและรอยปริแตกขององค์พระด้านหลังที่รูปไปตามรอยตอก ที่ลากลงร่องรอยต่างๆเมื่อผ่านอายุ100 กว่าปีมาแล้วการหดตัวขององค์พระสมเด็จการแยกตัวการปริแตกตามรอยตัด กลายเป็นตำนานการดูพระสมเด็จวัดระฆังที่สำคัญที่สุด เมื่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จได้กดพิมพ์สร้างพระสมเด็จ จนหมดเนื้อแล้วก็คงหยุดคงไม่ได้สร้างครั้งละมากๆพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระที่สร้างจากเนื้อผงวิเศษ5ชนิดคือ ปัทมัง อิทะเจ มหาราชพุทธคุณ และตีนิสิงเห ตามลำดับการเกิดผงวิเศษทั้ง5นี้นับเป็นกระบวนการหล่อหลอมพระเวทวิทยาคมอันศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5มาเป็นหนึ่งเดียว วิธีการสร้างผงวิเศษนั้นเริ่มมาจากการบริการพระคาถาเขียนสูตร ชักยันต์ด้วยชอล์กลงในกระดานฉนวนเขียนแล้วลบลบแล้วเขียนใหม่ ทำเช่นนี้เป็นร้อยร้อยครั้ง จนเกิดเศษชอล์กจากการลบซึ่งถือว่าเป็นผงศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากการตั้งจิตบริกรรม พระเวทในขณะที่เขียนครบถ้วนตามจำนวนที่พระเวทในแต่ละบทกำหนดไว้ ผงที่ได้ออกมาเป็นผงที่มีชื่อปัทมังเมื่อได้ผงปัทมังแล้วนำผงนี้มาปั้นเป็นดินสอตากแห้งแล้วนำแท่งดินสอชอล์กที่เกิดจากผงปัทมังมาเขียนสูตรพระเวทอีกบทหนึ่งเขียนแล้วลบทำซ้ำกันตามจำนวนครั้งที่พระเวทบทใหม่กำหนด จนเกิดผงชอล์กครั้งใหม่ที่เรียกว่าผงอิทะเจ แล้วก็นำผงอิทะเจมาปั้นแท่งชอล์กเขียนสูตรพระเวทอีกเขียนแล้วลบลบแล้วเขียนเช่นนี้จนได้ผงมหาราช แล้วก็ผงมหาราชก็ทำเช่นเดียวกัน ขั้นตอนการทำก็เหมือนกับผงอื่นๆหากแตกต่างกันที่สูตรในการเขียนอักขระเลขยันต์ และจำนวนครั้งที่ถือเป็นเฉพาะแต่ละสูตรจนได้ผงพุทธคุณและสุดท้ายคือ ผงตีนิสิงเห อันเกิดจากหลอมรวมสูตรทั้งห้ามาเป็นหนึ่งเดียว จากนั้นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีจึงนำผงวิเศษนี้มาผสมรวมกันกับเปลือกหอยที่บดหอยที่บดละเอียดอันเป็นส่วนผสมหลัก นอกจากนี้ก็จะมีข้าวสุกดินสอพอง กล้วยโดยมีน้ำตั้งอิ่วเป็นตัวประสานส่วนผสมเหล่านี้จากนั้นจึงนำพระที่ผสมเสร็จแล้วนั้นกดลงในแม่พิมพ์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ